สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะวันนี้ผมมารอขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งที่บ้านโป่งนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งจะเข้าบ้านโป่งเวลา สิบ หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ สถานะก็ล่าช้าอยู่สามนาทีนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามารอรถเข้าบ้านโป่งกันนะครับ อัปเดตสถานะของขบวนรถเร็วหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะขออภัยนะ ตอนนี้รถล่าช้าอยู่ที่เจ็ดนาทีนะครับ รถล่าช้าเจ็ดนาทีนะแล้วก็ ขบวนรถธรรมดาที่สองห้าสี่หลังสวนธนบุรีล่าช้าอยู่ที่ หกสิบห้านาทีนะหกห้าหกหกประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งจะหลีกกันที่ไหนผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ก็รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็จะเข้าบ้านโป่งนะเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันนะ เดี๋ยวเรามาตัดมาตอนสถานีกำลังประกาศเลยนะฮะ
โดยสารต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ไปแล้วเราเดี๋ยวเราเดิน เดินเที่ยวดีกว่านะ
จุดปลายทางสถานีสุไหงโกลก
ไป
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เปิดการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารให้เรียบร้อยก่อนขึ้นขบวนรถด้วยครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวรถจะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเดินไปเลยนะฮะ
และสำหรับท่านที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ตอนนี้ก็เป็นสถานีใหม่นะฮะ
เดินข้ามทางรถไฟตามทางเดินทางขวามือ
กำลังสร้างนะ
แล้วไปรอขึ้นขบวนรถที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ ซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับสถานี
บริเวณสถานีบ้านโป่งนะฮะ
ทางด้านขวามือครับ
ลม พัดกำลังดีนะเดี๋ยว เราเดินไปกันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเข้ารางนี้นะฮะ ผมขออนุญาตยืน ตรงรถนอนแล้วกันนะฮะเพราะถ้าเกิดเดินไปตรงรถจักรแล้วมัน ร้อนแล้วแล้วก็ไกลด้วยนะฮะสุด ไปชานชาลานะห้าร้อยเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราเดินกันเดินไปกันเลยนะฮะ ขณะนี้ก็สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีแล้วนะฮะ อีกห้านาทีรถเข้านะ โอเค อันนี้ก็เป็นบริเวณสถานีบ้านโป่งใหม่นะฮะ มีการนำดินมานะฮะ กำลังก่อสร้างลิฟต์ใหม่นะเนื่องจากลิฟต์เก่า ต้อง ต้อง รื้อถอนออกไปนะฮะ จึงทำลิฟต์ใหม่นะก็ ใช้ดินเป็นจำนวนเยอะนะฮะก็เลย มาอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็ จะเป็น จะมีการสร้างทางนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็น แมคโครนะทำงานอยู่นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามารอขบวนรถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์สวยกว่าลกเข้าสถานีบ้านโป่งกันเลยนะครับ ขณะนี้ขณะนี้จุดตัดทางด้านทิศเหนือได้กั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
กำลังจะกั้นนะ
รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ดูนะผมซูมมากไม่ได้เดี๋ยวภาพแตกนะ
สุดปลายทางสถานีสุไหงโกลก
ตอนนี้ยังไม่ได้กั้นนะ
ท่านผู้โดยสารจะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน เดินข้ามทางรถไฟตามทางเดินทางด้านขวามือเพื่อไปรอขึ้นขบวนรถได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ ซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับสถานีทางขวามือครับ สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
พอดีว่าเป็นการก่อสร้างนะฮะ สถานีนะยังสร้างไม่เสร็จนะ ตอนนี้ก็เหนือเข้าใกล้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรถจะเข้านะ มาแล้วครับรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะ คิว เอส วาย คิว ซี คิว ซี นะฮะ รถกำลังมาแล้ว มาดูกันนะฮะว่า คิว เอส วาย เลขอะไรนะ มาแล้วครับ คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองสามหนึ่งครับผม เครื่องยนต์เงียบมากเลยนะโอ้ย เออในช่วงเทศกาลวันหยุดวันมาฆบูชานะก็จะมี นักท่องเที่ยวเดินทางนะลงใต้กันนะฮะ คันนี้เป็นรถบชทนะฮะแล้วก็เป็นรถบนท
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
คันนี้เป็นรถบนทป
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง
นะ
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ
นะการโดยสารนะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
คันนี้เป็นรถ
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร เพราะท่านอาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ
คันนี้เป็นรถบนบนทป โตเกียวนะฮะรถนอนโตเกียว สองคันเลยนะฮะ สังเกตจากหลังคามันเหลี่ยมนะฮะ ส่วนถ้าเป็นรถนอนแดถ้าเป็นรถนอนแดวูจะเป็นหลังคาโค้งนะฮะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี
รถเร็วออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งออกแล้วนะฮะ
สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทาง และหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
อ่ารถนอนโตเกียวนะ คันสุดท้ายก็คันสุดท้ายบนทป หนึ่งศูนย์สี่เก้านะฮะรถนอนโตเกียวเหมือนกัน ออกไปแล้วครับขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะต่อไปก็จะเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่หลังสวนธนบุรีนะฮะ เรามาตอน ขบวนสองห้าสี่เข้าเลยนะฮะจะเปลี่ยน location ด้วยนะ ต่อไปขบวนรถเข้าบ้านโป่งนะฮะขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่นะครับ หลังสวนธนบุรีนะซึ่งขบวนรถล่าช้ามาหนึ่งชั่วโมงห้านาทีครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะล่าช้าเพิ่มนะเพราะตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีแล้วนะฮะ คาดการณ์ว่าจะมีหลีก รถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะฮะที่นครชุมนะครับ ขบวนรถที่จะเข้าสถานีบ้านโป่งเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่นะฮะ ต้นทางจากสถานีหลังสวนจดไปทางสถานีธนบุรีนะครับ ขบวนรถตอนนี้ล่าช้ามาหกสิบ หกสิบห้าหรือไม่ก็หกสิบเจ็ดนาทีนะฮะ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะฮะ โอ้เป็นขบวนรถโดยสารที่เดินทางไกลนะฮะไปยันหลังสวนนะ มีรถเข็นเข็นไปนะคาดไว้ว่าจะ มีพัสดุ ลงนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอา location มาอยู่ตรงนี้นะฮะบริเวณตรงนี้เลยนะ ขบวนสองห้าสี่กำลังเข้าบ้านโป่งแล้วนะครับ ดูแล้วถ้าใช้เป็นรถจาก จี เอ ทำขบวนนะฮะ ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ขบวนสองสี่หลังสวนธนบุรีนะครับ มีน่าจะมีรับกรฟด้วยนะ ใช้เป็นรถจาก จี เอ ทำขบวนนะครับ มาดูกันว่าหมายเลขอะไรนะ กำลังเลื้อยผ่านมาแจมาแล้วนะฮะ นู่นนะฮะ ไอที่มันขึ้นในบ้านคือไอร้อนนะฮะแดดร้อนมาก เริ่มเครื่องมาแล้วนะเสียงลั่นแล้ว จี เอ หน้าเหลืองฮะหน้าเหลือง มาแล้ว สี่ห้าห้าเก้าลูกรักครับ ลูกรักครับโอ้โห
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ
ลูกรักครับสี่ห้าเก้านะโอ้โห
และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
ไม่คิดเลยนะว่าจะได้เจอนะ
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีหลังสวน
รถบชสแปดคันนะ
จุดปลายทางสถานีธนบุรีครับ
จี เอ นำเข้ามาจากบริษัท General Electric นะฮะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะจำนวน
ขบวนรถนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก
สามสิบแปดคันนะ คันนี้คันก็สุดท้ายนะฮะ
สถานีคลองบางตาล สถานีโพมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ฟังเสียงหวีดนะ
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
มามุมมองนี้นะฮะ กำลังออกบ้านโป่งครับขบวนรถโดยสารธรรมดาที่สองห้าสี่นะฮะ โอ้ยปืนร้อนมาก ผมลงทุนหมดนะฮะ <laughs> เอาให้ฟังไว้ข้างกันนะ ฮึบยกขึ้นมานะ คันสุดท้ายครับ ขบวนสองสี่นะฮะ ลูกรักเร่งเครื่องลั่นมากผมหวีดก็ลั่น ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ